สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มี gadget ตัวใหม่เพิ่งออกมาตัวที่ว่านั้นก็คือ Osmo Action ครับ หลังจากที่ทาง DJI ได้ออกตัว Osmo Pocket มา ซึ่งเป็น gimbal ขนาดเล็กพร้อมกล้องติดบนหัว ส่วนตัวนี้จะเป็น Action สมชื่อเขาจริงก็คือ Osmo Action Action จริงๆครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลองทำการแกะกล่องกันดู เราก็ทำการแกะกล่องดูเลยนะครับ เปิดฝามาปุ๊บนี่พอเราเปิดออกมาครับ เราก็จะเจอตัวกล้อง อันนี้คือตัวกล้อง Osmo Action สวยงามมีเคสกันกระแทกให้ด้วยนะครับ มีหน้าจอหลัง มีหน้าจอหน้า สวยงามมากเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราวางไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีกล่องเล็กๆ อันนี้มาให้อีกนะครับ ก็จะมีกล่องเล็กๆนี้มาให้ กล่องนี้ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ เราออกมาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้ตัวกล้องหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่แปะหมวกกันน็อก อันนี้จะเป็นแบบแผ่นเว้าแบบแผ่นโค้งเอาไว้ติดหมวกกันน็อกแบบติดคางติดข้างแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในถุงสีขาว ตัวนี้ก็จะมีสายชาร์จมาให้ แล้วก็ตัวน็อตเอาไว้ยึดกับแป้นต่างๆนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแป้นแบบกลม อันนี้เป็นแป้นเหลี่ยมนะครับก็อีกอันนึงจะเป็นแป้นแบบกลมๆ เป็นแผ่นเรียบ อันนี้จะเป็นแผ่นเรียบนะครับ ต่อมาแล้วก็อะไร อันนี้คืออะไร มีกล่องแบบนี้มาให้เดี๋ยวเราลองแกะดูแล้วกันนะ อ๋อ อันนี้คือแบตโอเค มีกล่องมาให้ มีที่เก็บ memory card ตรงนี้ด้วยนะ ถือว่าดีมากๆ เข้าใจแล้วก็ใส่ใจ มีคู่มือให้เช่นเคย อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มาอยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูที่การใช้งานแล้วกันเนาะ ตัวกล้องก็จะมีเคสกันกระแทกให้แบบนี้ เราก็แค่งัดตัวนี้มันออก งัดด้านหน้ามันออกนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็เปิด ฝาหลัง เวลาดันนะครับ ค่อยๆดันทีละมุมแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นของ GoPro ก็ต้องระวังขอเอ่ยชื่อหน่อยแล้วกันครับ ก็ถ้าเกิดเป็น GoPro นะครับ เวลาเพื่อนๆถอดออกก็ต้องระวังถอดแบบผมแล้วก็คือบิดดันซ้ายดันขวาดันซ้ายดันขวาหรือว่าดันล่างดันบนอย่างนี้นะครับ ไม่นั้นนะครับ ตรงขอบๆตรงนี้นะครับ มันจะโดนไอ้ขอบพลาสติกนี่จิกแต่ว่าของตัวนี้ครับมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มาดูที่ตัวกล้องครับอยากแกะซีลตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็หน้าจอหน้าหน้าจอหลัง แกะออกอันนี้แหละครับคือช่องใส่แบตแล้วคราวนี้นี่ครับ คราวนี้เราไม่ต้องไปห่วงว่าเราจะปิดฝาแน่นหรือเปล่า น้ำจะเข้าไหมเราจะปิดฝาแน่นไหม ทาง DJI ได้ทำแบตที่ติดฝามาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวเขี้ยวล็อกตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจะล็อกสองฝั่ง เราก็ใส่ตัวแบตเราก็ใส่ตัวแบตเข้าไปเลยครับแบบนี้ แล้วก็กดให้มันดังแก๊ปแบบนี้นะครับ เราสังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดมันอยู่สีส้มแบบนี้ แสดงว่ามันยังไม่ล็อกนะครับ เราต้องกด จนมันไม่มีสีส้ม นี่ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เวลาถอดแบตออกนะครับ เราก็เกี่ยว2ตัวนี้ มันก็จะเด้งออกมาแบบถอดง่ายนะครับ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง เราต้องมาดึงอย่างนี้ มันจะมีพลาสติกแผ่นพลาสติกให้เราดึง แล้วเราก็จะดึงขาดประจำ แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ขาดครับ เพราะว่ามันเป็น Pinlock แล้วนี่ก็คือตัวกล้องของ Osmo Action ภายนอกนะครับ ก็จะมีตัวฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ เราสามารถหมุนออกเพื่อจะเปลี่ยน ND filter หรือว่า CPL อะไรต่างๆ อุปกรณ์เสริมพวกนี้ต้องมีมาแน่ๆครับ อีกไม่นานอีกไม่นาน ตัวพวกนี้ก็จะเป็นเกลียว หรือไม่ก็อาจจะมีคนทำเลนส์ตัวอื่นมา อย่างเช่น อาจจะทำเป็นเลนส์ macro แล้วก็ทำเป็นเกลียวอย่างนี้ หรือว่าอาจจะมีเลนส์ซูมก็ได้นะ ในความคิดผม อาจจะเป็นเลนส์ซูมแล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ซูมซูมอย่างนี้ครับ อาจจะมีอุปกรณ์เสริม แล้วก็ลูกเล่นของเล่นอะไรต่างๆ ออกมาเยอะแยะมากมายเลยแหละ แล้วก็มีจอหน้า จอหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอขนาด 1.4 นิ้ว เป็นจอสีนะครับ สามารถที่จะเอาไว้เซลฟี่บอกค่าโหมดต่างๆ ได้นะครับ ตัวจอหน้า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอข้างหลังนะครับ จอตัวหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนาด 2.25 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 640คูณ360นะครับ ของ GoPro มัน 2 นิ้ว แล้วก็จอหน้าของ GoPro มัน 0.92 นิ้ว ด้านข้างตรงนี้นะครับ พอเปิดออกมาฝาตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องใส่ Memory Card แล้วก็รูเสียบชาร์จ Type C เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่าตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์ใหม่ออกมาให้เราต่อเล่นหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม QS ให้ ตัวนี้ก็เป็น Quick Start หรือว่าเราสามารถเอาไว้ใช้เปลี่ยนสลับหน้าจอหรือว่าหน้าจอหน้าหน้าจอหลังได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะ custom เป็นอย่างอื่นได้ ในเมนูเขามีให้เรา ด้านบนก็จะมีตัว Display ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิด ทั้งหมดของตัว Osmo Action ก็จะมีอยู่ 3 ปุ่ม ด้านบนก็จะมีพวกไมโครโฟน ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีลำโพงอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะมี sink ระบายความร้อน เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยนะ ที่ค่อนข้างที่เข้าใจว่าตัวกล้องที่มันสามารถลงน้ำได้ด้วยตัวมันเองมันจะระบายความร้อนไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเป็นบางรุ่นไม่มีตัวนี้นะครับ ความร้อนก็ยังสะสมอยู่ข้างใน แต่ว่าตัวนี้มี sink ระบายความร้อนให้ด้วยนี่ครับ ที่เป็นคีบๆตรงนี้นะครับ เราดูภายนอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดู เปิดเครื่องก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ครับ ก็จะมีเสียงมาที่หน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นจอ touch screen เริ่มจากจุดแรกเลย ก็คือเลื่อนจากข้างบนลงมาข้างล่างครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นการ setting ค่าต่างๆ นี่ อันนี้ตั้ง user ของตัวเราเองนะครับ ก็จะมี 1 ตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่ วิดีโอตั้งไว้ที่ 4K 30 เฟรม แล้วก็ user ที่ 2 อาจจะเป็นFull HD 60 เฟรม 240 เฟรม อะไรอย่างเงี้ย เผื่อเราไม่ต้องไปตั้งค่าบ่อยๆนะครับ เราก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นโปรไฟล์ เราสามารถตั้งโปรไฟล์ต่างๆ ได้เลย ส่วนตัวนี้ครับ ก็จะเป็นการปรับลดแสง LED ตัวแสงหน้าจอนะครับ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ส่วนตัวนี้ก็เป็น Lock Screen เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย จนกว่าเราจะลูดมันขึ้นมาแบบนี้เพื่อปลดล็อก ถ้าเกิดเราจะล็อกอีกทีหนึ่งเราก็แค่ลูดจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็ไปที่ลูกกุญแจครับ กดไปทีหนึ่งมันจะขึ้นว่า Screen Lock ต่อมาครับจะเป็นการ setting ค่า นี่ครับก็จะเขียนว่า setting ก็จะมีพวก voice control snapshot snapshot นี่เราสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็น snap video snap photo snap slow อะไรพวกนี้ครับ snap HDR snap HDR video snap bird mode แล้วก็ ส่วนตัวนี้จะเป็น Quick Switch ตัวนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ จะให้อยู่วิดีโอ HDR Slow Motion หรือว่าเราจะเลือกเป็นบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือว่าเราจะติ๊กให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เราจะใช้งานนะ ต่อมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Wi-Fi ของตัว Osmo Action เราสามารถมา Info ดูได้ ดูชื่อของตัว Wi-Fi ของตัว Osmo Action ตัวนี้นะครับ จะมีแค่ระบบเดียวก็คือ 2.4 เราต้องรอดูเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ว่ามันสามารถทำให้ค่าตัวนี้เป็น 5.8 ได้ไหมครับ เดี๋ยวเราต้องรอเฟิร์มแวร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังใหม่มาก แล้วก็ Reset แล้วก็อันนี้ครับจะเป็น Wave Noise Reduction ก็คือตัดเสียงลม เวลาเราติดหมวกกันน็อกหรือว่าเราไปเดินถ่ายที่ลมแรงๆ เราสามารถที่จะตัดเสียงลมตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นเสียงเราสามารถตั้ง High Medium Low หรือว่าปิดเลยก็ได้นะครับแต่ผมตั้งไว้ที่ Low แล้วกัน เพราะว่าเสียงมันจีนๆนิดนึง บอกตรงๆเลยครับว่าเสียงมันออกจีนๆนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเปิดเครื่องเสียงกดถ่ายเสียงอะไรต่างๆ ตัวนี้ครับดีที่เขามีตัวนี้ให้grid ตัวนี้เอาไว้เป็นการ composition compose เฟรมต่างๆนะครับ ดูว่าเฟรมเราตรงไหมอะไรตรงไหมนะครับ ก็จะมีขึ้นมาให้แบบนี้ เราสามารถเปิดหรือปิดได้ ถ้าเกิดเราเปิดมันก็จะมีตัวตารางมาให้เห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะมีตัวตารางมาให้ แบบนี้เป็นตาราง 9 ช่องมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ Screen Auto Sleep ตัวนี้เราสามารถตั้งได้1นาที 3 นาที 5 นาที 10 นาที หรือว่าไม่ปิดเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ Auto Power Off เราก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกัน LED ตัวนี้เราสามารถตั้งได้ all on all off เราสามารถจะปิดทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการตั้งภาษา ก็จะมีภาษาไทยภาษาไทยไม่มีนะครับ มีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี นี่ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการตั้งวันเวลา ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราใส่ SD card ลงไปนะครับ เราก็สามารถ format card ผ่านตัวนี้ได้เลย แล้วก็มี factory reset reset เครื่องต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ที่เรา setting ค่าเผื่อเพื่อนๆ ไปตั้งค่าต่างๆ แล้วเราจำไม่ได้ว่าเราตั้งอะไรไป แล้วมันเกิดใช้งานไม่ได้หรือว่าอะไรเรา reset เลยครับ แล้วต่อมาก็จะเป็น about about ตัวนี้ก็จะบอกพวก name บอกชื่อนะครับ firmware ว่าอยู่เวอร์ชันไหน เรามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลย โอเค จากบนลงล่างนะครับ เราปัดจากล่างขึ้นบนบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นการตั้งความละเอียดของวิดีโอนะครับ ก็จะมี 4K 4ต่อ3 4ต่อ3นี่จะตั้งได้ 30 25 แล้วก็ 24 frame rate นะครับ ส่วน 4K 4K ตัวนี้จะเป็น 4K 16ต่อ9นะครับ สังเกต EIS ตัวนี้นะครับ ตัวนี้การสั่นทำงานมันจะขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้ ตัวนี้ก็ตั้งได้ 24 25 30 48 50 และ 60 เฟรม นี่ครับ สังเกตดูพอเราตั้ง 4K ที่ 60 เฟรมนะครับ ตอนนี้ก็คือการสั่นก็ยังทำงาน แต่ถ้าเกิดเราไปเลือกที่ 4 ต่อ 3 ที่ 30 frame rate นะครับ ตัวนี้การสั่นจะไม่ทำงานแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราถ่าย 4K 16 ต่อ 9 ธรรมดา 60 frame rate การสั่นก็ยังทำงานปกติ ต่อมาเลือกมาที่ 2.7K ครับ 2.7K 4 ต่อ 3 ตัวนี้จะได้ 30 25 และ 24 ส่วน 2.7K 16:9 นะครับ ก็ได้ 24 25 30 48 50 และ 60 frame rate ส่วน Full HD ครับ 1080p ตัวนี้เราสามารถตั้งได้ตั้งแต่ 24 frame rate นะครับ 25 30 48 50 60 100 120 และ 200 และ 240 ตัวนี้ก็คือ slow motion แล้วนะครับ การสั่นจะไม่ทำงาน ตั้งแต่เกิน 60 ขึ้นไปการสั่นจะไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดอยู่ที่ 60 เฟรมลงมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4K หรือ Full HD การสั่นยังทำงานปกติ แล้วก็ค่าความละเอียดต่ำสุดของ Osmo Action ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 720p ได้ที่ 240 frame rate 200 frame rate นะครับ ได้แค่ 2 ค่าเท่านั้น ต่อมาจากล่างขึ้นข้างบนแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาลองปาดจากขวามาซ้ายครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดวิดีโอนะครับ เราก็สามารถตั้ง auto นะครับเราสามารถตั้งค่า auto หรือว่า manual ก็ได้นะครับ manual เราก็ปรับค่า ISO เอาเอง ISO ตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ 3,200 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 100 แล้วก็ชัตเตอร์ก็ต่ำสุดอยู่ที่1/200 จนถึง1/8,000 ประมาณเรากดลงมาที่รูปวิดีโอด้านล่าง เมื่อกี้เราอยู่ที่รูปม่านชัตเตอร์ตรงนี้นะครับ เรากดมาที่รูปวิดีโอข้างล่าง คราวนี้นะครับมันจะมีการตั้งค่า white balance นะครับ auto หรือว่า custom custom เราก็สามารถตั้งค่า K ได้ ค่า K ก็คืออุณหภูมิของสีวิดีโอนะครับ เราสามารถตั้งได้ตั้งแต่ 2,000K นะครับ จนถึงเลื่อนยาวๆเลยครับ ค่ามันเยอะมากๆครับจนถึง 10,000K ครับ 2,000 ถึง 10,000K หรือว่าเราจะตั้ง auto ก็ได้ง่ายสุดๆ ต่อมาครับที่เป็นรูปจานสีตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้ามาดู ตรงนี้จะเป็นค่าสไตล์สีของตัว Osmo Action ก็จะมี normal ก็คือสีธรรมดาของตัว Osmo Action แล้วก็ D-Cinelike D-Cinelike ตัวนี้นะครับจะเป็นสีจืดๆ เหมือนพวก Vlog ของ G5 หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เทียบเท่าบอกเลยว่าอาจจะไม่เทียบเท่า แต่ว่าเราสามารถเปิดตรงนี้เอาไปเกรดสีเพิ่มเติมได้ แล้วก็ลงมาข้างล่างสุดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกค่า format วิดีโอว่าจะเป็น MOV หรือว่า MP4 ตัวนี้เราสามารถเลือกได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาที่การเปลี่ยนโหมดภาพก็ง่ายๆครับ นี่กดตัว QS ตัวนี้ ตัวนี้ slow motion นะครับ เราก็มาเลือกตั้งค่าได้ ก็จะมี 1080 ก็จะมี 8x แล้วก็ 720 4x ก็ได้ 8x ก็ได้นะครับ เราเลือกได้เลย Full HD ก็เช่นเดียวกัน 8x ก็ได้ 4x ก็ได้ โอเคครับ ต่อมาเราเลื่อนมาที่ Time Lapse Time Lapse เราก็เลื่อนจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับ เพื่อตั้งค่ารายละเอียดต่างๆ ก็จะมีตั้งถ่ายต่อวินะครับ มี 0.5 1s อะไรต่างๆ อันนี้เราสามารถเลือกตั้งค่าได้ แล้วก็วิดีโอว่าถ่ายในความยาวเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าพวกนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับ เราก็สามารถเลือกกดตรงนี้ให้เป็น 2.7K 4K หรือว่า Full HD ก็ได้โอเคต่อมาเราไปเลื่อนไปดูที่ ภาพนิ่ง คราวนี้เราเลื่อนมาดูที่ภาพนิ่งกันบ้างครับ ภาพนิ่งเราก็เลื่อนจากข้างล่างขึ้นข้างบนเหมือนเดิมครับ เราสามารถปาดข้างล่างเพื่อจะตั้งเวลาถ่ายได้นะครับ ก็จะมี 1 วิ 3 วิ 10 วินี่ครับ หรือว่าปิดก็ได้ครับ เราก็ตั้งอัตราส่วนภาพได้ 4:3 หรือ 16:9 เป็นการตั้งค่าที่ง่ายแล้วก็เป็นการจัดวางเมนูที่ดีมากๆ ภาพนิ่งครับ เราปาดจากขวามาซ้ายนี่นะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมเช่นเดียวกันก็คือ auto กับ manual manual ตัวนี้นะครับ Speed Shutter นะครับ เราลากลงไป ถ้าใครชอบถ่ายไฟ โหดๆนะครับ ลากได้ถึง 120 นี่ครับ เดี๋ยวให้ผมปิดตัวนี้ก่อน นี่ครับ ลากได้ถึง 120 วินาที ถ้ามี ND filter สัก 400 ถึง ND 1000 ก็คงจะสนุกกันแล้วครับ คราวนี้อาจจะลากไฟได้แบบเส้นยาวปรื๊ดเลยครับ ส่วน DSLR ของผมที่ใช้อยู่มันได้แค่ 30 วิ แล้วถ้าเกิดอยากมากกว่า 30 วิก็ต้อง Shutter B สเปคโหดมากๆนะครับตัวของ GoPro ลากได้สูงสุดแค่ 30 วินะครับ ปัดจากซ้ายมาขวาของหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นการ playback ดูรูปต่างๆ ของตัว Osmo Action คือรูปที่เราถ่ายไปรูปภาพนิ่งวิดีโออะไรต่างๆครับ มันจะดูได้ในนี้ ตัวนี้ก็คือตัวหน้าจอพอสังเขปของตัว Osmo Action นะครับ ส่วนตัวหน้าจอหน้านี่นะครับ พอผมกดค้างไว้แบบนี้ หน้าจอจะขึ้นโลโก้ว่ากำลังพลิกหน้าจอกลับไปข้างหน้านะครับ ตัวหน้าจอหน้าก็จะปรากฏภาพขึ้นนะครับ แบบนี้วิธีการพลิกก็ไม่ยากครับ เหมือนเดิมก็คือกดตัว QS ค้างไว้ หน้าจอใหญ่ดีนะครับ เราใส่เข้ากับเฟรม Osmo Action แบบนี้ แล้วก็ น็อตล็อกนะครับ หมุนเข้าไปแบบนี้ แค่นี้ครับ วิธีการติดตั้งใส่แป้นมันนะครับ ก็แค่ใส่แล้วก็หมุนให้ดังแกรกแบบนี้ครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ Osmo Action ตัวนี้นะครับ เปิดราคามาอยู่ที่ 12,000 บาท วันนี้เราก็ได้ทำการแกะกล่องลองใช้ ลองเข้าไปสัมผัส ดูจอหน้าจอหลังเสร็จหมดเรียบร้อย ก็เราได้รู้แล้วว่าเราสมควรที่จะซื้อตัวนี้ไหม กล้องตัวนี้เหมาะกับเรามากแค่ไหน ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่ว่าจะเป็นแกดเจิตเจ๋งๆ เทคนิคดีๆ แบบนี้เรามีมาให้อยู่เสมอนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ